ตำตะไคร้สิใส่อ้อมหนูครับว้าหนูนี่คือมันแท้นั่น
อ้อมหนู โอ้ขาวเจ้าเดืออยู่ฟาร์มหนูไฟสุกไหมอีกแล้วพี่น้อง
เงี้ยก็เอาแต่นี่
จังไดพี่ดิ
โอ้ นี่แหละพี่น้อง
ไปเช่า
ได้
ประดับ
จะไว้กินได้ที่ไหน
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเฮาทุก
ตำยังปกๆไปไง
คนนะครับ ตำตะไคร้สิใส่อ้อมหนูครับว้าหนูนี่คือมันแท้นั่น
อ้อมหนู โอ้ขาวเจ้าเดืออยู่ ฟาร์มหนูไฟสุกไหมอีกแล้วพี่น้อง ห่างๆบ่ได้แค่หลายเนาะพอสุกเนาะโอ้ปาดคือเป็นตะมันคักแน่
มันอยากห่างอยู่ มันถ้า
แซ่บอยู่ดินี่
เนื้อเป็นเนื้อเจียวอันนั้นเลยเนาะ
หนังหนาพูดเลย
อ่ะใส่แล้วเราก็ต้องไปขัวซะก่อนละ
ท่านได้ปาดอันนี้อยู่พอสุก แม่ม มีแต่ขี้ดินแทน
ปลา
น้ำปลา อันนั้นบ่มั่นใจมันเข้ม
เนี่ยน้ำปลานี่ น้ำปลานี่แหละเป็นได้กินแล้วนี่
<laughs> กินอันใดก็ติดอันนั้นคือว่าล่ะ
นี่เงี้ยก็เอาแต่นี่แหละ
เอา ตำ
ตะกี้มันสามตาเด้
ตะไคร้ สามปลา
สามปลาไปยังไหนบุนี่
ปลานี่แหละ
ผู้เพิ่นขายสามปลาเพิ่นตายแล้ว
โอ
เลยบ่มีผู้สืบทอด
้
<laughs>
ฮะ
ปาดอันนี้เนี่ยพอสุกตั้นได้ปาดอันจุก
ไปขัวได้กันนิดหน่อยก็เดี๋ยวปรุงใส่อีกตัว
ๆอู้พะยายใส่เบิดเลยปะ
จังไดพี่ดิ สีจักหน่อย
มีผักซี่ มีซี่ลาวพี่น้องซี่บาทซี่เลยเพิ่นว่าซี่เลยซั่นดอกเนาะ
คือจะว่าฟังโค้งนี่มาเนี่ย
ผักซี่เลย <laughs>
ผักชีเล่า <laughs> บ่ได้ข้ามทะเลมาดอกนี่ข้ามโค้งมา
หอมแล้วหอมแล้ว
หมู่ข้ามโค้งข้ามโค้งนี่
ที่กี้ว่าจะไปยิงหนูน้ำฟัง อันบึงบอน พักกระเจ้าหลบ มุนเป็นลาวไป ว่าจะได้หนู โอ้ย ตายแล้วก็เจ้าจมไปยังมื้อเช้าก็จะไปหดผักอ่ะ
เพิ่นก็สิรู้จักบ่เดะเนาะ
จักพูดอะไรแม่
หมู่มาหากินยามคืนแล้วว่าติ
ยอดบักพริกก็นอนเพิ่นนี่ไปเด็ดเบิด แต่ว่ามันแตกดีกว่าเก่าบาดนี้ไปเด็ดให้เพิ่นบาดนี้ อ่ะ มากลัวเขาจัง ไปไม่อีกทีนึงก็ได้ดอก นี่
โอ้ยแต่แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บอยู่ดอก บ่แซ่บอยู่บ่ได้ดอก ฮะ
ไป ใส่ไปพี่น้อง
บ่คืนไหม มันตายใหม่ๆอยู่ มันก็ตายใหม่ๆอยู่เนาะใส่สามบังได้สองตัวสั่งไปนี้
พี่น้อง เป็นไงพ่อใหญ่ โอ้ หอมแล้วพี่น้อง
หยอดจะว่าเลี้ยงยังไง หยอดน้ำที่เขานี่สุกุลินี่แต่ว่าสิหยอดน้ำบัดนี้
มันเนาะพ่อใหญ่
นี่ ทางหมอเลี้ยงที่ในแม่นรถนี่
อาเจียฮ้อนเอาผักใส่น้ำก็สิเบิด
ขัวไฟอ่อนๆนี่เขาเอิ้นว่าขัวไฟอ่อนๆ ฮะ
เลย เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแล้วจั่งเอาผักมาใส่ โอ้หม้อเดือดแล้ว น้ำก็สิเบิดแล้ว เอา เครื่องสิถิ่มแต่พ่อใหญ่
เลยซอยเบิดเลยตัวนี้
บ่ เอา
อ่ะ
ปื๊ดยังบ่พออยู่บ่พ่อใหญ่
ความหนูเนาะ ใส่ผักหลายๆมันก็สิเป็นออมผักดิ
เอาใส่อีกนิดนึง โอ้ ปึ๊บ นะ
ออมผักแล้วบาด
ที่มันเอาน้ำเบิดพอดี อุจุพอดีเลย โอ้เป็นไง <laughs> คือร้อนสมัครบักคักเลยเด้
ผู้ทุกคนเด้อ ยังมากินข้าวเด้อลูกเด้อ
เออครับบัดนี้ กินข้าว
บ่โทนพ่อ
พี่น้อง
กิน
น้อย
ข้าวเช้าข้าวเช้า
สุขใจสุขผู้ทุกคนเด้อครับ
อ้อมหนูบางแน่ตำบักทั่วเพิ่นเอาพอสุกเราประดับตำบักทั่ว
เกินเบิดนั่นล่ะ
ตัวเนาะ
เอาบักแตงประดับตำบักทั่ว
แดง แดงดำ
ตำมือบดโดนนี่
ครับ
ตำตัวเนาะ
ตามเอาโอ้ยว่าตั้งแต่
นี่
โอ้ผลผักอยู่เพิ่นเดี๋ยวผัก
นี้ชิมมึงในพ่อชิมมึงกันน่ะฝีมือเพียงไหน
แซ่บแซ่บซิมเบิ่งฝีมือพอสุกดู
ฝีมือเพียงไหนชิมมึงดู
กินข้าวแกงกินมึงกันนะ แล้วแต่หาหน่อยหน่อยสำหรับมีดอีกบ่มีแม่บักแตงแม่
นี่เป็นหน่วยหน่อย
เฮาไปพ้อมันใหญ่แล้ว
มันใหญ่ขึ้นมามันเป็นปุ่มมาเลย ท่านหนึ่งมันจะเป็นหน่วยยาวๆก็แตงข้างเขียวๆยาวๆนู่นนั่น ผมก็ให้ถุงมาขายเอาว่าให้คน
เป็นได ฝีมือพอสุก
เป็นไงพ่อ หวานนำตัวบ่
กินตังกินกำแล้วสิขึ้นข้าวคัก
อ่อมหนูไหม
บักโกก็บ่มีว่าเป็นได้ดอก
บ่มีหอดหน่วย
โอ้ยหอบต้นนะ
<laughs> มีอยู่ต้นนี้ ปีหนึ่งเป็นดอกก็ดิ
ไม่ใช่บักโดบไม่ใช่ อัน ต้นประดับนั่นนะ
ปีหนึ่งเป็นดอกบักใหญ่ว่ารู้จักอยู่ว่าเป็น บักโกแม่แต่ว่าหังบ่เห็นหน่วยบัดนี้เห็นปีเดียวล่ะบ่เห็นอีกเลย
จับบักโกบักเกียง
บักโกเขาสิเป็นบ่นุต้นนี่
เป็นก็เปียงแต่เป็นดอกเที่ยหนึ่งอยู่
เขาต้องตัดแต่ปลายเลยมันเป็นยมตำ
มันงาใหญ่อีหลีพุ่นนี้มันยังเป็นหน่วย
แม่น
โซดากินอีกแล้ว
ไงวะ คือเก่าบ่
คือเก่า กินอะไรไข่โควิด
บ่เท่ากับ
ว่ามันหนาวตัวตัวพื้นก็หนาวคือกันเนาะ
มันก็หนาวว่าๆคือกันเนาะมันโต เจ้าก็ไปหาพ่อใหญ่ชัยสวัสดิ์เด้อแล้วจัง <laughs> แล้วจังบอกโลกดี อย่าแล้วจังถือดีจ้ะ
ว่าแต่มื้อใดแดดๆฝนตกค้ำหัวนี่แม่นเลย
หนาวว่าแบบ
อืม
<coughs> จี๊ดเข้าเนื้อกูเด้
ว่าสิไปแล่นเขาจังนะตกปอกก็อยู่ไกลโพด โอ้ยฝนมันตกค้ำกันเนาะ
เออ
ตำฝนก่อน
ยามใดก็คือเก่าแล้ววะ
ตำสมนะคือคักแต่ว่า
ตำตัวใส่ลูกชิ้นนี่บ่ ตำตัวใส่ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้น ข้าคอ
พ่อแม่พาเฮากินอยู่ น่านน่ะดำนาอยู่เนาะ กับป่นเขียดหมูกับป่นกบน้อยเนาะ
ผัก
มันก็แซ่บหลายแต่แกงกินเนาะ
ตะกี้ มันบ่ได้เรียกแนวกินหลาย
ตะกี้มัน ปลูกกับเทิงโพน บ่มีน้องแท้ปลูกเทิงโพนนี่ปลูกหยังนี่บ่ได้ดิ
เดี๋ยวนี้เฮาอยากหยังเฮาก็ได้กินเนาะ
ปลูกกับเทิงโพนตะกี้
ตะกี้นี่โอ้ยมีแต่ปลูกกินเองทั้งนั้นเลย
กินน้อยใส่ปางบ่อึดเนาะ ยาหนมไปฮอดนานี่สับหน่อไม้มาแกงซุมื้อโลด
เฮ็ดหน่อไม้ต้ม แล้วก็ไปสอนแมงตะง่ำแมงอีดแมงหยังนำข้างกัน
โอ้อยู่นา
มาแกงใส่
อยู่น้ำ
ตั๊กแตนแน่ตัว
สปาท่านแตกคักนี่เฮ็ดเผิงนี่โอ้ยว่ามัน คู่หนึ่งว่ามันไงขึ้นเป็นกระตาพุ่นเด้
แก้วไปยังคือไปนอนหมุนอันนั้นเด้อนี่ฮะ
บ่เป็นตาอยู่ แก้วก็ได้แล้วก็มันไงเขาท้าบ่
ตำตัวใส่ กับแตงยิงคือคักว่า
เดี๋ยวบ่กินดิบก็เสียกินแล้ว
กินแต่หน่วยสุกกว่า
กินแต่หน่วยสุก
<laughs> เพิ่นว่ามันกินน้ำบ่แซ่บเพิ่นเลยบ่มักกิน
โอ้ย มันขมเนี่ยนิดหน่อยเขาเดี๋ยวมันก็เซาขมเด้อ แซ่บตัวนี้บ่ได้ว่าบ่แซ่บมันบ่ขมเด้อ
ใบปลูกโคกนั่นไก่มันบ่ขมดอกแต่เม็ดต้นนั้นเขาไปไก่นี่เจ้าบ่ได้กินจักหน่วยเลยหรอกแตง
แต่บ่ขมไม่แท้เพิ่นก็ หาบีมาใส่เด้อ
มันเป็นอิหยังบ่
มันก็บ่เพซุมื้อแล้วเนาะมาซุมื้อเนาะ <laughs>
ก็มีแหล้วก็บ่เอาคนเก่า
เออ
หรือว่า
แก้ว
อืม
เอาลูกโป่งมาพอ
ไปบ้านกัปตันเด้อลูกโป่งใหญ่ปานนี้
<laughs>
100 200พุ่นเด้ บัดเอามาให้20 บาท
อืม
เขาว่าก็ไปตามยุคตามสมัย คันรุ่นเก่าก็ได้ถูกรุ่นใหม่ก็ได้หลาย
ความแซ่บตำบักถั่ว
อืม
เหลียวแล้วพอตำบักถั่ว กับบักแตงเข้ากันดีโพด พวกนี้ก็ว่า <coughs> บ่เคยกินเด้ มันรุ่นตำแตงนะพ่อรุ่น
บ่คันหนูหลายโตก็สิปิ้งอยู่ปิ้งกับตำบักถั่ว
แล้ว
<laughs> ตัวเดียวย้านบ่อิ่ม
มือสองมือลงมาเบิ่งกันดอก
เออ
คล้องอยู่
จังจะไปจังนี่ตำ
เต้นคล้องอยู่ข้าวบ่ทันไปเลาะอยู่
เออ เออ
ดีบ่ดีมื้อนี้อาจมันก็สิลงไป
แต่ว่าน้ำบ่ทันได้เซาอันอยู่แต่ว่าไปมื้อนั้นหาเบิ่งบ่มีเนาะพ่อใหญ่แต่ว่ามันก็บ่ได้เบิ่งคักคือว่าล่ะว่า
แก คือพูดอาหารก็มีอยู่กว่ามันให้บ่ออกนะ
อืม
ขวยได้ไหมบักไงให้บ่ออก
โอ้ มันบ่อยู่บ่รึจั่งใด
อยู่หั่นละแต่ต้องมีหม่องลี้ว่ะ อยู่พ้นไม่ให้ปล่อยนี่ โอ้ยจนดำทางออกทางเขาอยู่หั่น
เออแต่ว่าไห้บ่ออก
บอก ให้จนน้ำท่วมอิฐบอกเบิดอิฐบอกเขาจะทุบลงเนี่ย
เออ
แล้วพิงงุบๆอยู่น้ำ
มันต้องมีหม่องซึมแทรก แล้วมันก็มีหม่องหันใจ
มันสิจ่อขึ้นเทิง
แม่น
แม่นอยู่หม่องแผ่นอิฐบอกนั่นล่ะอยู่หั่น
เออมันบ่มีหมาไปดม
มันติงงุบๆอยู่น้ำที่แรกมันยวกงวกงวกอยู่
มันแล่น
บัดให้ไปให้มาบัดมิดจัดเลย
คือบ่ก่นเอา
คนจังไดอ่ะ มันเป็นเดินอิฐบอกหม่องมันทุบเอียงลงอ่ะแหม
เออ
หม่องมันเศร้าเลยแหมมันเอาบ่ได้ดิ
เออ
สิไปไงอิฐบอกออกอยู่หั่นก็ไว้เบิดมือ
สิเป็น Oppo Vivo ราคา100ถึง200 บาทน้ำของมาแลกน้ำของมาขายได้เด้อจ้า
ครับ
มาแล้วจ้า มาแล้วรถรับซื้อโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าที่บ่ใช้แล้ว
เดี๋ยวจะเบิ่งหน้าผู้บอกว่ามีตัวนี้
บ่เขาเจ้าอัดเสียงมาเด้
จำบักลานตัวนี้จนหัวงอก
เออ
อืม
จนนี่ขับรถบ่เจียน
<laughs> บ่เหลียวเห็นผู้ขับซ้ำเด้บัดรถบักลานั่นจักเป็นผู้ใด
เออเฒ่า เฒ่าจนหัวงอกจริง
บักลาว่าติ
บักลาปีหน้าสิมาหาได้บ่บ่
<laughs>
<laughs> เนี่ยว่า
อืม
หาเยอะกลัวแล้ว ลา
อ้วนแน่จังน้อยแม่นบ่
จะเป็กบ่ว่า
จ้ะ
เอาหนาว เอาเป็นเต้าหนาวเอา
อืม
หมานอยู่หมานอยู่
แล้วว่ากัน เดือนเรียกก็คือเก่าเด้
เออไปก่อน
แซ่บ
เออ
นอน
เจ้าสิว่างสองคนละแต่ว่ามันแห่งค่ายเสียงบ้าน
โอ้ไปขายนก บ้านไปนก
แม่ค้าแม่ค้า
อืม
เอา แม่ค้าเพิ่นผ่านทาง ขายทุกอย่าง
เออ
เป็นเงินเบิดแล้วเพิ่น
ว้าย
เฮามันก็ กินแล้ว เดี๋ยวกินมาเฮาจังได้ขาย
แม่นเดี๋ยวกินเฮาจั่งได้ขาย
ลืมดังกันเด้อ
พ่อใหญ่ เจ้าคือว่าสิเก็บบักพริกให้เลาไปขาย
ก็จังซี่เรามาก็เจียเป็ด
เออมื้อคืนข้อยคิดว่าอยู่
ก็มีเฮ็ดแนวกินจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
ให้ใช้ถุงเนาะ
บ่รู้จักว่าเลาต้องถามว่าเลาสิไปยามใดจั่งเก็บให้เลามื้อรุนจั่งเก็บ
ซื้อถุงน้ำแข็งมาใส่น่ะถุงละ 10 บาท10บาท
อืม
คนผู้เดียววุ่นวายเลยดิเดี๋ยวก็เจียเป็ดเจียไก่วุ่นวายกันอยู่หั่น
ขายดีที่อยู่บ้านนี่กันเขาเก็บมาขายเขาเลย
เออ อืมมื้อรุนจั่งสิกะว่าสิไปถามเลาว่าเลาสิออกไปจักโมงจั่งซี้จั่งเก็บให้เลา
เห็นว่า โอ้ยดกดีดีหน่วยกากซากอยู่
เก็บดูเท่าใดนั่นดี มันนั่นเยอะแล้วบักพริกกันนี่
บัดนี้มาปลูกใส่หุงโกยเจ็ดต้นเบิ่งเพิ่นขึ้นว่าซั่นเอ้ย
ใบมันคือบ่เกลี้ยงงามมันคือเป็นข้อเหยาะแค่แห
บ่ทันได้พื้อโต
แม่นบ่บ่แม่นอั่นมดขึ้นมันติ
นั่นคือกัน
มันใบหยิกๆนิดหน่อย
แล้วเบิ่ง มันเป็นบ่มันเป็นใบบ่เกลี้ยงบ่เหมือนนั้นเป็นใบหยอๆ
มันเป็นใบบ่เหลี่ยมว่ะ
เออมันเป็นใบหยอๆ เป็นใบกระบุบกระบิบแหมเป็น
บ่เป็นหยัง
แต่ว่ามื้อนั้นไปเบิ่งขาปลามือมื้อนี้ขึ้นบักสูง
ซอกขูด ซอกขูดใส่ขูดใส่ขูดใส่ก็เรียบร้อยแล้ว
เออ
ว่าแต่อย่าให้มดแดงขึ้น
อืม
มดแดงย่านซอกหลายที่สุด
อืม
นี่ปล่อยเพิ่นแข็งแรงตัวกัน
สอนตัวนี้มันก้นกายทางมันเลย
มันจะได้ตีกงหมดแล้วนั่น
เอาไม้ ตีอ้อม
มันสิ ล่มได้ป่ะ
เฮ็ดเป็นนั่นอันนั้นก็สิได้ไปเฮ็ดข้างให้มันอยู่ต้นนั้นมันล้มมันหนึ่งไปทางตะเวนตกแล้ว
แต่ว่าถือว่าดีดิ ปลูกกันได้ขึ้นก็ได้อยู่ได้กินผักติ้วบ่เคยได้กินก็ได้กินแม่ต้องปลูกไว้ก็ได้
ไม่คำงานไว้
นี่แม่สักเป็นสี่เหลี่ยมมาเฮาไม้ตีเป็นสี่เหลี่ยม
ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนั่น
โอ้ยตีกงพุ่นแล้วไม่เฮาบ่อึดดอก
เป็นคอก ตีคอกให้เลย
เวลามันหนึ่งลงมาถ้ามันหนักไว้มันสิลิดิ
เออ
<coughs> มันสิสีก
มันสิล่ม ล่มบัดนี้รากมันสิเพิงขึ้นย้านมันตาย
โอ้ยบ่ตายเป็นไงเด้อพริกมื้อนี้
จักดอก
นี่
โอ้แซ่บบ่พ่อสุก
แซ่บ
ตำบักถั่วแล้วสดกินนี่มันตาแซ่บคัก
มีตัวแซ่บ คือแล้วหนูเพียง ออมสดน้ำพี่น้อง
ว่าแม่นอันใส่น้ำเบิดแล้วให้แต่น้ำไหล
ไอ้ออมมันต้องมีน้ำจำน้ำสดน้ำนะพ่อมือมันจังแซ่บ
สดน้ำก็มีแรงท้องพี่น้อง
อ้อมนี่ต้องอ้อมสดน้ำแม่เล่าไป
พี่ยายปอมบ่เคยกินบักแตงดิบจักเที่ย <laughs> กินแต่หน่วยสุกหน่วยสุกเบิดแล้วเด้
มากิ นน้ำหมกแดงที่เบิดติ
เออ มันหยำยากมันแข็งไหมเพราะว่ามันแข็ง
เอาเปรียวออกน้ำ
ลงไม่ดอก
บัดนี้ปลูกยามนี้บ่แม่นทางบ่แม่น เวลามันเด้มันต้องปลูกเดือน5เดือน6
ปลูกยามนี้เลยต่อต้องรดน้ำบ่
เดือน6เดือน 7 <laughs>
ฝนมาตกห้ำดิ
เออ
อ่านมาก่อนว่าเฮาสิปลูกอีหยังมันสู่หน้าแล้งหน้าฝน
อืม
แต่ว่าเราบ่ทันได้รู้ดอกว่าเฮาสิปลูกหยัง
อืม
หน้าแล้งหาที่ ปีหน้าเอาแตงโมลงน้ำได้เหรอ
เพิ่นปลูกหน้าใดบ่หน้าแล้งบ่แม่นบ่เกี่ยวข้าวแล้วนี่
มื้อนี้ละ
เกี่ยวข้าวแล้วนี่แหละเนาะ หาพ่อใหญ่เฮาบัด
ครับพี่น้อง
โอ้กินข้าวแซ่บคักเนาะพ่อใหญ่
แซ่บบักคักเลย
ก็ได้ไปหาหมอแล้วกินข้าวแซ่บด้วย
เขาจะได้ไปหา เขาจะได้ไปหาปูหาปลาบ่ล่ะมันคือฟ้าครึ้มสิอากาศผมนี่นอนเฝ้าเป็ดเลยที่แบบนี้
<laughs> เป็ดก็ใหญ่ออกเด้อพ่อใหญ่มื้อนี้
นอนห่มบ่ห่มหมดแล้ว
บ่ออก คันบ่ออกบ่ออก กันไปนอนอูน้ำกันกันกวนนี่บาด
มันเดี๋ยวเห็นมันอยากไปมันแอว
เอาบ่เป็นหยังดอกสัตว์ก็คือกับคนคนคือกับสัตว์มันเดียวกันล่ะสัญชาตญาณคือกัน นี่ผมก็หาอยู่หากินเสียเด้อครับพี่น้องถึงเขาจะบ่รู้หลายหยังก็ได้หาอยู่หากินแบบปูแบบปลาแบบนกแบบหนูไปจังซี่ล่ะ ก็ขอให้พี่น้องก็ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับใกล้ปีใหม่แล้วขอให้โชคดีมีเงินมีทองกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ